ลักษณะไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าฝายชะลอน้ำไม่ใช่
มันไม่ได้แล้วก็ผมบอกว่ายังไงเดี๋ยวให้ท่านส่งเอกสารมาเป็นต้นเรื่องหน่อยผมจะได้อ่านนะครับแต่พอ ท่านท่านผู้ใหญ่มีเพิ่มเติมเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานผมก็ได้ ขอเพิ่มเติมก็คือปีนี้ก็คือโครงการขยายคลอง
ท่านดินสไลด์หรือสักอย่างประมาณนี้ นะแต่แต่ไม่ใช่เป็นหน่วยดำเนินการไม่ใช่อบต
ครั้งหรืออะไรสักอย่างนะปฏิบัติสักกลับไปสักครั้งครับความเสียหายจะมากกว่าเดิมครับขอบคุณมากครับ
หน่วยดำเนินการเนี่ยในพื้นที่ก็น่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับอาจจะต้องปรึกษากันในพื้นที่ดูนะครับขอบคุณครับ ไปท่านที่อยู่ต่อสังคมเจ้าหน้าที่ ฝ่ายปกครองทั้งหมดนะครับ ตามที่จังหวัดแจ้งมานะครับ <coughs> ให้ เป็น อำเภอที่ต้อง ต้องนะครับอันนี้ผมผมอันนี้ค่อนข้างซีเรียสนะครับผม ทำงานกับผมเนี่ยท่านสบายใจได้เลยนะ